ก็ผมสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสัมภาษณ์พิเศษนะครับก็คือคุณเดวิดคอปเตอร์ไม่ไผ่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอากาศช่วงนี้ร้อนมากเลยร้อนครับร้อนร้อนดื่มอะไรหน่อยนะเอาได้แล้วเดือมเลยวะจะกินอะไรวะจะกินอะไรวะเป็นไงเต้ อ๋อคุณดีวิตนะครับมาจากประเทศกาหน้านะครับผมเลียวซาสะใจต้องเว็บ